ถือว่าเป็นประเด็นขึ้นมาอีกครั้ง หลังจบการประชุมเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาในวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา แม้ว่ากัมพูชายืนยันไม่นำสี่ข้อพิพาทหารือใน เจ บี ซี เนื่องจากส่งเรื่องขึ้นศาลโลกในวันเดียวกันแล้ว แต่หลังจากการประชุมมีแถลงการณ์จากฝั่งกัมพูชา มีประเด็นน่าสนใจที่ส่งผลกระทบต่อไทยโดยตรง เขมรกล่าวว่าทั้งไทยและกัมพูชาตกลงที่จะใช้แผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ สองแสน สิ่งนี้สร้างความกังวลสำหรับประเทศไทยเป็นอย่างมาก ล่าสุด กระทรวงการต่างประเทศขอชี้แจงและยืนยันว่า การประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม เจ บี ซี ครั้งนี้มิได้มีการหารือประเด็นแผนที่ หนึ่งต่อ สองแสน ตามที่ฝ่ายกัมพูชาอ้างแต่อย่างใด พร้อมแสดงความผิดหวังเป็นอย่างยิ่ง ต่อการที่ฝ่ายกัมพูชายังไม่ยอมร่วมมือกับไทยในการแก้ไขปัญหาเฉพาะและลดความตึงเครียดระหว่างกัน สำหรับแถลงการณ์ของฝ่ายกัมพูชาจะมีเนื้อหาเมื่อเทียบกับฝ่ายไทยดังนี้ กัมพูชาเปิดเผยรายงานการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมกัมพูชาไทย ครั้งที่ หก ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา โดยนายลำเจีย รัฐมนตรีประจำสำนักเลขาธิการกิจการชายแดน และประธานคณะกรรมาธิการ เจ บี ซี ฝ่ายกัมพูชา และนายประสาท ประสาทวินิจฉัย ที่ปรึกษากระทรวงการต่างประเทศ และประธานคณะกรรมาธิการ เจ บี ซี ฝ่ายไทย เห็นพ้องที่จะอนุมัติวาระการประชุม สี่ หัวข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทบทวนและอนุมัติรายงานการประชุมครั้งที่ สี่ ของคณะอนุกรรมการเทคนิคร่วม กัมพูชาไทย ที่มีการลงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ณ เมืองเสียมเรียบประเทศกัมพูชา สอง ทบทวนและหารือเกี่ยวกับการแก้ไข ที โอ อาร์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เกี่ยวกับการผลิตแผนที่ภาพถ่ายออโตโฟโต้ สาม หารือและอนุมัติการส่งคณะสำรวจร่วมไปสำรวจและกำหนดแนวเขตบนพื้นดินจริง ระหว่างจุดที่ตั้งที่แน่นอนของจุดผ่านแดนที่ตกลงกันไว้ ส่วนของเส้นเขตแดนตามแนวสันปันน้ำ และส่วนของเส้นตรง และ สี่ หารือแนวทางการวัดเขตแดนในพื้นที่ตอนที่ หก การประชุมครั้งที่ สี่ และการประชุมพิเศษของ เจ บี ซี ในปี สองพันสี่สิบเก้า
ในการประชุมพรมแดน เจ บี ซี รัฐมนตรีประจำสำนักเลขาธิการกิจการชายแดนกัมพูชาประกาศว่า เพื่อให้แน่ใจว่าปัญหาชายแดนของทั้งสองประเทศ จะได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างยุติธรรม มั่นคง และถาวร ฝ่ายกัมพูชาได้ขอให้ฝ่ายไทย ร่วมมือในการนำข้อพิพาทชายแดนใน สี่ พื้นที่ เข้าสู่การพิจารณาศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ไอ ซี เจ และยืนยันจุดยืนของกัมพูชาในการเริ่มดำเนินคดีทางกฎหมายอย่างอิสระ แม้ว่าฝ่ายไทยจะปฏิเสธเขตอำนาจศาลของศาลโลกก็ตาม นอกจากนี้กัมพูชายังยืนยันต่อฝ่ายไทยไปว่า ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป พื้นที่ทั้งสี่แห่งนี้จะไม่เป็นหัวข้อในการหารือ และการยุติข้อพิพาทภายใต้กรอบของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม กัมพูชาไทย เจ บี ซี อีกต่อไป ทั้งยังกล่าวเสริมว่า นอกเหนือจาก สี่ พื้นที่อยู่ในการฟ้องร้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศแล้ว กัมพูชายังคงรักษาจุดยืน และความปรารถนาดีในการให้ความร่วมมือกับฝ่ายไทยในการส่งเสริมการวัดเขตแดน และปักปันเขตแดน โดยใช้กลไกคณะกรรมาธิการเขตแดน นโยบายของรัฐบาลกัมพูชา ยึดมั่นในสันติภาพ และแสวงหาพรมแดนอย่างสันติ มิตรภาพ และความร่วมมือที่ดีกับฝ่ายไทย โดยยึดถือตามเอกสารกฎหมาย และแผนที่ที่ตกลงกันตามที่ระบุไว้ในบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งทั้งสองฝ่ายตกลงจะใช้แผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ สองแสน ตามเจตนารมณ์ของอนุสัญญาฝรั่งเศสสยาม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ และสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยาม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เพื่อดำเนินการปักปันเขตแดน และงานปักปันเขตแดน ในเรื่องนี้ฝ่ายกัมพูชาปฏิเสธอย่างเด็ดขาดที่จะยอมรับแผนที่ที่ฝ่ายไทยได้วาดขึ้นโดยฝ่ายเดียว และใช้เป็นข้อมูลอ้างอิง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของข้อพิพาทเรื่องพรมแดนเรื้อรัง ในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ทั้งนี้การประชุมจัดขึ้นในบรรยากาศที่เป็นมิตรและเข้าใจกัน โดยมีจิตวิญญาณของการสนทนาที่เปิดกว้างและเป็นบวกการประชุมสิ้นสุดลงโดยการหารืออย่างเต็มรูปแบบเกี่ยวกับวาระการประชุมที่ตกลงกันไว้ และการลงนามบันทึกการประชุมอย่างเป็นทางการ ในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งสองฝ่ายตกลงจะพบกันอีกครั้งในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากเนื้อหาของแถลงการจากฝ่ายกัมพูชา พบช่วงหนึ่งที่มีการกล่าวว่า ทั้งสองฝ่ายตกลงจะใช้แผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ สองแสน สิ่งนี้ทำให้เกิดความกังวลและสับสนเป็นอย่างมากว่า ไทยยอมรับแผนที่มาตราส่วนดังกล่าวได้อย่างไร หลังไทยยืนกรานยึดแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ด้านกระทรวงการต่างประเทศขอชี้แจงและยืนยันว่า ตามที่เกิดความเข้าใจผิดในวงกว้างในขณะนี้ การประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา เจ บี ซี ครั้งที่ หก มิได้มีการหารือในประเด็นที่กัมพูชาจะนำพื้นที่ สี่ จุด เข้าสู่การพิจารณาของศาลโลก ไอ ซี เจ โดยมิได้มีการหารือประเด็นแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ สองแสน คณะกรรมการปักปันสยามอินโดจีน ตามที่ฝ่ายกัมพูชาอ้างแต่อย่างใด ก่อนจะมีหนังสือแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ แสดงความผิดหวังต่อกัมพูชาในเวลาต่อมาว่า การประชุมเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาครั้งนี้ เป็นการประชุมครั้งแรกในรอบ สิบสาม ปี หลังจากการประชุมครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่กรุงเทพ ทั้งสองฝ่ายร่วมกันหารืออย่างกว้างขวาง นำไปสู่ความคืบหน้าสำคัญได้แก่ หนึ่ง รับรองผลการประชุมคณะอนุกรรมาธิการร่วมไทยกัมพูชา โดยเห็นตรงกันต่อตำแหน่งที่ตั้งของหลักเขตถึง สี่สิบห้า หลัก และเห็นชอบให้นำเทคโนโลยีไลดาร์มาใช้ในการจัดทำภาพถ่ายทางอากาศ เพื่อความรวดเร็วในการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดน
สอง เห็นชอบให้มีการแก้ไขแผนแม่บทว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกไทยกับกัมพูชา ซึ่งจัดทำขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เพื่อนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ สาม เห็นชอบให้การส่งชุดสำรวจร่วมไปลงสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนในพื้นที่ ระหว่างหลักเขตแดนที่ทั้งสองฝ่ายมีความเห็นตรงกัน ในพื้นที่ที่ใช้ลำน้ำหรือเส้นตรงเป็นเส้นเขตแดน และ สี่ เห็นชอบให้มีการจัดทำข้อกำหนดทางเทคนิคการเดินสำรวจในพื้นที่ตอนที่ หก จากเขาสัตตโสม จนถึงหลักเขตแดนที่ หนึ่ง ช่องสงำจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นประเด็นคงค้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อย่างไรก็ดี ฝ่ายไทยแสดงความผิดหวังเป็นอย่างยิ่ง ต่อการที่ฝ่ายกัมพูชายังไม่ยอมร่วมมือกับไทยในการแก้ไขปัญหาเฉพาะและลดความตึงเครียดระหว่างกัน แต่ยังเดินหน้านำเรื่องพื้นที่ สี่ จุด พื้นที่ช่องบก ปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตาเมือนโต๊ด และปราสาทตาควาย ไปสู่การพิจารณาของ ไอ ซี เจ ซึ่งสะท้อนว่าฝ่ายกัมพูชาขาดความตั้งใจจริง ในการใช้กลไกทวิภาคีต่างๆ ที่มีอยู่ร่วมกัน บนพื้นฐานของความเป็นเพื่อนบ้านที่ดี ในการนี้ประธานฝ่ายไทยได้ย้ำท่าทีไทยทุกประเด็นที่ถูกกล่าวหา ซึ่งได้บันทึกแนบไว้ในเอกสารผลลัพธ์ของการประชุมครั้งนี้ดังนี้ หนึ่ง การดำเนินการของไทยเป็นไปด้วยความจำเป็นตามหลักการป้องกันตัวจากการที่ถูกฝ่ายกัมพูชาโจมตีก่อน และเป็นไปอย่างเหมาะสมและได้สัดส่วนตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ สอง ไทยแสดงความผิดหวังที่ฝ่ายกัมพูชาเลือกที่จะปิดประตูการเจรจาอย่างสันติใน สี่ พื้นที่ โดยท่าทีของรัฐบาลไทยมาโดยตลอด ได้เน้นความสำคัญของการแก้ไขปัญหาระหว่างการแบบทวิภาคี และบทบาทที่สำคัญของ เจ บี ซี ในการทำให้มีเขตแดนชัดเจนระหว่างกัน เพื่อประโยชน์แก่ประชาชนทั้งสองฝ่าย สาม ไทยย้ำถึงความสำคัญที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องยึดมั่น เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ซึ่งฝ่ายกัมพูชาได้เห็นชอบร่วมกับไทย โดยไม่ดำเนินการใดๆที่เป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของเขตแดน ไม่รุกล้ำเขตแดนระหว่างกัน และทั้งสองฝ่ายจะต้องใช้ความอดกลั้นเพื่อไม่ให้สถานการณ์ลุกลามบานปลาย สี่ ทั้งสองฝ่ายจะต้องหลีกเลี่ยงการเผยแพร่ข้อมูลที่จะนำไปสู่ความเข้าใจผิดและขัดแย้งในวงกว้าง และย้ำถึงความสำคัญของการใช้กลไกความร่วมมือทวิภาคีอื่นๆ ในการช่วยแก้ปัญหาด้วย เช่น จี บี ซี อาร์ บี ซี การประชุมผู้ว่าจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อให้แนวชายแดนมีความสงบเป็นปกติ และอำนวยความสะดวกการเดินทางของคนและขนส่งสินค้า ซึ่งฝ่ายกัมพูชาปฏิเสธที่จะหารือในประเด็นนี้ ทั้งนี้การประชุมมิได้มีการหารือในประเด็นที่กัมพูชาจะนำพื้นที่ สี่ จุด เข้าสู่การพิจารณาของ ไอ ซี เจ และมิได้มีการหารือประเด็นแผนที่ หนึ่งต่อ สองแสน คณะกรรมการปักปันสยามอินโดจีน ตามที่ฝ่ายกัมพูชาอ้างแต่อย่างใด การประชุมในครั้งนี้เป็นการหารือในประเด็นเทคนิคในการจัดทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ สอง ของการสำรวจและจัดทำเขตแดนตามแผนแม่บท ฝ่ายไทยจะเป็นเจ้าภาพการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา สมัยพิเศษ ซึ่งจะมีขึ้นในช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกแปด ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามช่อง Amazing ASEAN